ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะครับของเซียนนาดีพารวยสุขุสุคนนะครับ ครับรอบนี้นะครับ <coughs> หวยลาวออก มือ มือเคลื่อนเนาะครับเนาะหวยลาวออกมือเคลื่อนนะครับวันที่ยี่สิบเก้านะครับ กันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เลขที่ออกนะครับ สี่เก้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ครับพี่น้องออกแต่หนึ่งศูนย์อยู่นี่หลายรอบแล้วเด้อครับเด้อพี่น้อง ครับเลขหนึ่งศูนย์นี่ คือแจ้งงวด ก้อนนะครับงวดก้อนนะครับก็ออก ก็ออกหนึ่งศูนย์คือกันนะครับ งวดก้อนมันออกสองหนึ่งศูนย์นาะครับเนาะ งวดก้อนนะครับ ตอนงวดนี้มาออกคือเก่ามาออกสี่ มาออกศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ ส่วนเลขไทยสามตัวกับศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับส่วนเลขล่างออกสี่ศูนย์ครับ ครับ <coughs> ชุดเต็มนะครับของเซียนนาดีนะครับ ที่โซ่ให้พี่ให้น้องเข้าเบิ้งนะครับก็ ก็เข่าเนาะครับเนาะ นี่คือชุดเต็มนะครับเด้อของเซียนนาดีรอบที่แล้วนะครับให้พี่ให้น้องเข้าเบิ้งนะครับ เข่าตรงๆนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่สอง สูตรที่สองมันเข่าเก่าซีนะครับเข่าตัวนาคู่นาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทางอุบล โศกมันกันนะครับ เอฟ ซี ทางอุบลได้เก่าซีนะครับเก่าซีเป็นเลขล่างนะครับทางอุบลนะครับ ครับ <coughs> ครับส่วนเลขสากลนะครับออกสี่ศูนย์นะครับล่างนะครับ ทั้ง หวยรัฐบาลลาวนะครับเอาเลขสี่ศูนย์มาออกล่างนะครับ ส่วนทางอุบลนะครับอันนี้เซียนนาดีก็บ่รู้นะครับ เอฟ ซี ทางอุบลคอมเมนต์มาว่านะครับโทรมา ว่าโศกมันนะครับได้เก้าซี่นะครับเพราะว่าเซียนนาดีได้ลงให้พี่น้องเฮาอยู่ นะครับ ของรอบ <coughs> อยู่ในชุดเต็มนะครับ <coughs> ในชุดเต็มพี่น้อง เอฟ ซี ทางอุบล ถือเก้าซี่นะครับเป็นเลขล่างนะครับสูตรสองนะครับ เอาเข้ามาตามต่อกันรอบใหม่เนาะครับเนาะ ตามต่อกันรอบใหม่นะครับ ครับนี่คือผลงานของเซียนนาดีรอบที่แล้วนะครับเนาะ ครับบ่ได้บ่แม่นตัวเด่นนะครับเด้อเขาแต่ว่าบ่แม่นตัวเด่นแต่ว่าเขาตัวตรงนะครับ เพราะว่าสายวิ่งสายหลุดนะครับบ่ควรพลาดนะครับเพราะว่าเขาเทิงบนเทิงล่างนะครับเลขวิ่งศูนย์ เขาบนสองตัวนะครับวิ่งนะครับเขาล่างคู่หนึ่งนะครับตัวหนึ่งนะครับก็คือสี่ศูนย์นะครับ ครับโชคมันไปนำกันหลายคนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ <coughs> หวยรอบนี้ออกวันจันทร์นะครับเนาะวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่มื้อนี้ก็วันที่สามสิบ วัน วันเสาร์ที่สามสิบวันที่หนึ่ง เป็นวันอาทิตย์บ่ เอา เดือนนี้มีจักมือเดี๋ยวเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เซียนอันนี้เบิ่งไอ้ปฏิทินก่อนครับอืมครับ วันจันทร์ที่สองเนาะครับเนาะเลขที่ออกนะครับเลขที่ออกวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่สองครับเบิ่งวันปฏิทินแล้วนะครับ เอาเรามาตามต่อกันอีกนะครับ จันทร์ที่สองนะครับ ตุลาคม สองห้าหกหก ครับลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาเซียนนาดีนะครับ ครับสายวิ่งสายหลุดนะครับไม่ควรพลาดนะครับวิ่งนะครับ อืม วิ่งนะครับ วิ่งลูดนะครับ ครับวิ่งลูดบนล่างนะครับ ครับรอบนี้เราจะมาวิ่งกันตัวใดนะครับ ครับวิ่งสี่นะครับ ครับวิ่งสี่นะครับ บ่อยากให้พี่น้องหลายตัวนะครับเลขวิ่งได้ให้ตัวเดียวนะครับ วิ่งสี่ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าให้หลายตัวก็มีโอกาสคือเก่านะครับเลขวิ่งนะครับ หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี อยากได้เลขวิ่งอีกชุดหนึ่งนะครับก็เซียนนาดีสิบอกให้พี่ให้น้องเฮา ได้เข้าใจนะครับ ครับนี่คือชุดเต็มนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ รอบนี้เฮ็ดบ่ง่ายนะครับเด้อเลขนะครับ นี่คือชุดเต็มนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ยี่สิบคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี รอบนี้ รู้สึกว่าเฮ็ดยากนะครับ พอมันเฮ็ด เลขแต่ละรอบนะครับเฮ็ดออกมาจะบ่คือกันนะครับ ครับชุดจับคู่นะครับ ศูนย์สี่ นะครับ หนึ่งสี่ นะครับ ศูนย์สาม หนึ่งสาม ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าหนึ่งห้า ศูนย์สองนะครับ แล้วก็สองหนึ่งนะครับ ครับมีอยู่แปดคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาให้พี่น้องเขาเบิ่งชุดเต็มไปก่อนนะครับแคปหน้าจอครับชุดเต็มครับชุดเต็มนะครับ มีศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่นะครับศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่งนะครับศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สาม สามนะครับ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้านะครับศูนย์ สอง สอง หนึ่ง สอง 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 สามนะครับ ถ้าครับถามมาเบิ่นก็คือสิบเอ็ดกับสองสองนะครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ เบิ่งไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อเพื่อมี ตัวเลขแนวทางสำนักอื่นอาจารย์อื่นเด็ดดังมากมาเปรียบเทียบใส่ของเซียนนาดีนะครับมีโอกาสหลายนะครับ บ่ได้ว่าให้พี่น้องเฮาลงทุนเบิดเด้อครับเด้อนี่เซียนนาดีวงกลมคัดออกมาให้พี่น้องเฮาแล้วนะครับ แปดคู่นะครับ ครับรอบนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับส่วนคู่เด่นนะครับ เอาไว้โค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะเซียนนาดีสิสรุปให้พี่น้องเฮาโค้งสุดท้าย ตัวเด่นนะครับเด้อเพราะว่า ตอนนี้พันอยากให้พี่ให้น้องเฮาดอกตัวเด่นนะครับเอาไว้โค้งสุดท้ายก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีทั้ง <coughs> หลาย <coughs> มี พวกที่ก๊อปเอาตัวเลขของเซียนนาดีไปนะครับแต่ว่าเซียนนาดียังพันให้ตัวเด่นนะครับ เลยยังพันให้ พี่น้องเฮานะครับตัวเด่นก็อยู่ในนี้นะครับในชุดแปดคู่นะครับตัวเด่น ครับ แต่ว่าเด่นซี่แล้วพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็เดาโหลดนะครับเพราะว่ามันมีอยู่แค่สองคู่นะครับพี่น้อง ครับ มีอยู่แค่นี้นะครับ เอาระหว่างสองคู่นี่พี่น้อง ครับมีอยู่แค่นี้แหละครับเอาเปิดเผยให้พี่น้องเฮาเห็นหลดนะครับ ครับนี่คือตัว ซุมนี้บ่แม่นตัว <coughs> ว่าเป็นตัวร่องนะครับเด้อเพราะว่า แค่เฮ็ดน้ำจิ้มให้พี่น้องเฮาเบิ่งไปนำกันนะครับ ครับรอบนี้ครับลาวพัฒนานะครับของเซียนนาดีนะครับ ครับพี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ครับ ครับวิ่งลูดบนล่างนะครับเด้อ สี่ ตัวเดียวนะครับ จับคู่ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง สอง หนึ่งนะครับ ยังพันให้ตัวเด่นเด้อพี่น้องครับเซียนนาดีแค่ขีดเส้นใต้ไว้ซื่อๆนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับเซียนนาดีสิมาวงกลมให้พี่น้องเฮา เน้นๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ